สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านสวนสุวารีวรรณกันนะคะ เราไม่ได้มาที่นี่หลายเดือนแล้วเนาะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดนะคะ พี่บิ๊กเขาคิดถึงเป็ดค่ะ เขาจะมาดูนะ เพราะว่า พ่อโทรไปบอกว่า เป็ดออกลูกแล้ว นี่เป็ดตัวน้อยค่ะ สมาชิกใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปสำรวจหลังสวนกันนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ ตอนนี้พริกขึ้นดีขึ้นดกมาก เยอะมาก เด็ดไม่ไหว เดี๋ยวเราจะเอาบางส่วนกลับบ้านนะคะ เอาไปแจกเพื่อนบ้านเนาะ แล้วก็ไปทำกินกันนะคะ ตามร่องสวนนี่ในน้ำมีปลาหมดเลยนะคะ ทุกร่องเลยนะ เริ่มออกผลแล้วนะคะมะละกอของเรา อันนี้เป็นบ่อใหญ่นะคะ เราก็จะเลี้ยงปลาไว้ คือเยอะมาก ปลามีหลากหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งปลาบึกปลาสวาย ปลานิลปลาทับทิม อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
Good morning นี่คือไก่ต๊อกนะคะ ดู ตัวโตมาก ไม่เจอตั้งหลายเดือน ส่วนนี้เป็ดน้อยในวันนั้น เป็นเป็ดใหญ่ในวันนี้ นี่ค่ะ
รังไข่อย่างนั้น
นี่ มีรังไข่อีกนะ นี่ มีเบบีด้วยนะนุ่นเบบี เบบีคลอดเองกกเองนี่
แล้ววันนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Baansha Family ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ เราจะทำอะไรไปไหนที่ไหนอะไรยังไง ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย